โรงพยาบาลมหาชัยยึดมั่นในการดูแลบุคลากร และผู้ที่มารับบริการให้เกิดความปลอดภัยสูงสุด ทางโรงพยาบาลจึงได้ปรับเพิ่มมาตรการในการดูแลผู้ที่มารับบริการ โดยการเปิดให้บริการคลินิกคัดกรองพิเศษ ซึ่งมีการจัดเตรียมทีมที่ให้บริการ และแยกโครงสร้างออกนอกอาคาร แยกกับผู้รับบริการทั่วไป โดยจัดบริการแบบ One-Stop Service โดยขั้นตอนมารับบริการ ผู้มารับบริการทุกท่านจะได้รับการคัดกรองที่จุดคัดกรอง หากผู้ที่มารับบริการที่มีอาการไข้ไอเจ็บคอ มีน้ำมูก หรือมีความเสี่ยง จะมารับบริการที่คลินิกคัดกรองพิเศษ ภายในคลินิกคัดกรองพิเศษ ประกอบไปด้วยห้องตรวจสำหรับแพทย์จำนวน 2 ห้อง และห้องเจ้าหน้าที่พยาบาล 1 ห้อง ห้องชำระเงินห้องจ่ายยา 1 ห้อง โดยแยกระบบระบายอากาศสำหรับบุคลากรและห้องผู้ป่วยอย่างชัดเจน โดยในโซนบุคลากรกำหนดการปรับอากาศและระบายอากาศแบบแรงดันบวก และโถงห้องรอตรวจกำหนดระบบระบายอากาศด้วยแรงดันลบ ภายในมีระบบถ่ายเทอากาศแบบป้องกันการฟุ้งกระจาย แต่ละห้องมีการปรับความเย็นอย่างเหมาะสม และมีการกรองอากาศเข้าและออกผ่าน HEPA filter หรือแผ่นกรองคุณภาพสูงที่สามารถดักจับฝุ่นหรือเชื้อโรคที่อนุภาคเล็ก 0.3 ไมครอน ทำให้มั่นใจได้ว่าผู้มาใช้บริการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สะอาดและปลอดภัยจากเชื้อโรคระบบทางเดินหายใจ นอกจากนี้ทางโรงพยาบาลมีการจัดการดูแลเรื่องการทำความสะอาดฆ่าเชื้อสิ่งแวดล้อมภายในคลินิกคัดกรองพิเศษอย่างสม่ำเสมอ นับเป็นความตั้งใจในการพัฒนาระบบบริการของโรงพยาบาลมหาชัยที่อยากให้ผู้ที่มารับบริการมีความปลอดภัยสูงสุด ขอขอบพระคุณผู้รับบริการทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจกับโรงพยาบาลมหาชัยด้วยดีเสมอมา